สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาเก็บบักสีดากันเนาะครับ โอ้ย เก็บยังไงล่ะเนี่ย อันนี้คือฝรั่งทับทิมสยามเนาะครับ เดี๋ยว โอ้ย บ่มีมือ ฝรั่งทับทิมครับ หน่วยมันพอเก็บได้แล้วครับพี่น้อง สิแก่ไปนิดนึง นี่นะครับ สวยๆ โอเคครับ นี่อีกลูกหนึ่ง แกะจั่งใดล่ะครับพี่น้อง สุกแล้วครับ มันทยอยสุกแล้วครับ ที่ห่อไว้นี่คือมีสองแบบนะครับ แบบเอากระดาษนำ ใส่นำอันหนึ่ง ก็สิเปรียบเทียบเบิ่งว่า ระหว่างห่อกระดาษกับห่อถุงยางซื่อๆ <coughs> ผิวใดสิดีกว่ากันนะครับ นี่ครับ สวย สวยครับ ทับทิมสยามนะครับ นี่ สามลูกแล้ว สามลูก มีอีกไหม นี่นะครับ อีกลูกหนึ่ง ซุมนี้ที่ห่อก่อนนี่คือเก็บได้หมดแล้วครับพี่น้อง ห่อถุงซื่อ <coughs> ผิวมันก็งามอยู่ครับพี่น้อง ผิวสวยเนี่ยครับ ผิวงามอยู่ครับ สวยทุกลูก สี่ลูกแล้วนะครับ ถุงเก็บไว้ครับ ไว้ห่อฮะรุ่น มีอีกไหม โอ้ นี่มีอีกครับ เนี่ยครับ อันนี้สองลูกครับพี่น้อง ชุดนี้ได้ประมาณสี่ ห้า หก ประมาณ 10 ลูกครับ เพราะว่าสองมื้อที่แล้ว เอาไปกินแล้วนะครับ เนี่ยครับ หน่วยนี้บ่ทันสุกปานใดครับ เอาไว้สักก่อน ลูกนี้เอาไว้ก่อน ไว้ให้ลาวใหญ่ พวกนี้ก็ทันได้สุกครับ พวกนี้ก็ทันได้สุก เนี่ยครับ รุ่นหลังสิห่อใส่ไอ้เสี่ยวกระดาษฮอง เบิ่งว่าผิวมันสิงามปานใดเนาะครับ อันนี้คืออะไร นี่มันคืออะไร เดี๋ยวนะครับ ซุมนี้ก็ได้เอาขยะ ถุงใส่ลูกใหญ่แล้ว โอ้ ผิวต่างกันอยู่ครับพี่น้อง ผิวสิคนละแบบ เดี๋ยวพอตอนแกะเดี๋ยวบ่าวนนท์สิเอาให้เบิ่งนะครับ ผิวต่างกันพี่น้อง ผิวงามกว่ากัน ผิวงามก็ใส่ถุง คนละแบบเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวนนท์สิเอา ฮอดมื้อแกะบ่าวนนท์สิเอาให้เบิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ จั่งใดก็อย่าลืมกดติดตามบ่าวนนท์แหน่เด้อครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ